นี่เป็นเสียงเครื่องหนึ่งจุดเก้านะฮะ
สวัสดีครับ
V Power
เรามาดู มิตซูบิชิ L สองร้อย CYCLONE นะครับ หลายท่านถามหากันมา เครื่องยนต์ดีครับ น้ำดี น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เครื่องนิ่งๆ เบรกดีช่วงล่างดีนะครับ พวงมาลัยธรรมดา ตัวรถไม่มีผุนะครับ สีสันสวยครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างครับ ตามการใช้งานตามกาลเวลา นี่หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ รถไม่เคยชนหนักมาก่อนครับ แอร์เย็นเครื่องเสียงมีฟังครับ ภาษีเต็ม เอกสารชุดโอนครบ ช่วงล่างคัสซีไม่มีผุไม่มีดามนะครับ เนื้อเดิมๆ ตัวรถพร้อมใช้ครับ ขับทางไกลได้สบายนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน บาทครับ ราคาสามารถต่อรองกันได้ ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ขอวิดีโอคอลดูรถก่อนได้ครับผม ที่อยู่ผมวางไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อไปสอบถามพูดคุยกันดูครับ ขอบคุณครับ